สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ ก่อนจะทำอะไรก็อย่าลืมกด subscribe subscribe กดกระดิ่งกระดิ่ง <laughs> กดจอยกดจอยนะครับ จอยนี้เป็น membership นะ จะได้แบบว่าอยู่รอดปลอดภัยนะ เป็น membership นะอืมโอเค วันนี้นะครับเราไม่ได้จะรีวิวกล้อง เราจะสานฝันคนทางบ้านให้เป็นจริงครับ ด้วยคำถามที่ถามพี่ว่าพี่ Yashica เนี่ยเขาเรียกไลก้าคนจนใช่ไหมมันคมแค่ไหนอะพี่คมเหมือนไลก้าไหมได้เลย <laughs> จัดให้ครับไลก้าจริงกับไลก้าคนจนมาเทียบกันไปเลยนะครับสำหรับนี่ Yashica Electro สามสิบห้า จี เอส เอ็น ครับโดยคุณปุ่นนะครับให้ยืมมาขออนุโมทนาด้วยนะครับก็วันนี้เราจะทดสอบด้วยกันหลากหลายแบบเริ่มต้นจากหนึ่งก็คือระยะใกล้ระยะใกล้หนึ่งเมตรระยะกลางห้าเมตรแล้วก็ระยะ infinity นะครับโดยโดยโดยเทียบกันตั้งแต่ F แคบกับ F กว้างด้วยอ่ะให้มันรู้กันไปเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าเป็นยังไงครับโดยที่เดี๋ยวเราจะเจาะตัวหนังสือให้ดูเลยครับ เทียบหมัดต่อหมัด อ่าเราจะมาเริ่มก่อนครับระยะใกล้นะครับ test กันที่ระยะหนึ่งเมตรแบบจ่อเผาขน อ่ะเราเริ่ม Yashica ก่อนเลย เราเอาแบบ F กว้างก่อนครับ F กว้าง F กว้างก็สัก เอฟ สี่ ยังไงก็ over อยู่แล้วเพราะว่าใช้ Portra สี่ร้อยก็เดี๋ยว over ไปด้วยกันครับ over ไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวไปเทียบกันนะครับ เอาละหนึ่งสอง ทีนี้ F F แคบไปด้วย F แคบ สัก สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีการติ๊กชาร์จด้วยนะ <laughs> หนึ่งเมตรครับเมื่อกี้ลืม mark ว่ะเฮ้ย <laughs> สมมุติแล้วกัน เดี๋ยวเออเดี๋ยวดูจากตรงนี้อันนั้นมันหนึ่งเมตรพอดี อ๋อไอเนี่ยมันจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่า Yashica เนี่ยมันเป็นเลนส์ระยะสี่สิบสองอันนี้มันกว้างกว่าสามสิบห้าเพราะฉะนั้นมันต้อง crop เพราะฉะนั้นนี่เสียเปรียบนะนี่เสียเปรียบเนี่ยนี่ต่อให้เลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ Tamron เอ่อยี่สิบแปดเอ้ยสามสิบห้ามิล เอฟ สองจุดแปด นะครับ ก็มีอายุเก่ากว่าไอ้นี่สักประมาณยี่สิบปีนะ อ่านี่ต่อให้เยอะเลยเนี่ยต่อให้เยอะอ่า F กว้างก่อน เอฟ สี่ ใช่ไหมอ่าได้ อ่ะต่อแบบ over เท่ากันด้วยเพราะว่า shutter speed ของ จี เอส เอ็น มันไปไม่ถึงพันนะครับ over ไปด้วยกัน over ไปด้วยกัน เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด อ่า อ่าทีนี้ เป็นระยะกลางครับระยะกลางห้าเมตร เรามาดูกันว่าห้าเมตร ระยะนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเลนส์มันคมจริงเปล่า ได้ไหมวะเนี่ยห้าเมตร น่าจะได้เกินเลยด้วยห้าเมตรน่าจะแค่นี้ อ่ะนี่คือระยะกลางนะครับห้าเมตรอันนี้จะเป็นการทดลองที่ชัดเจนมากว่าคมไม่คมไม่คมเพราะเดี๋ยวเราจะซูมปุ๊บให้ไปดูแบบเส้น เลยนะครับว่าคมหรือเปล่านี่ เหมือนเดิมครับ เอฟ สี่ นะครับ เอฟ สี่ over over ไป one two three ทีนี้ F แคบครับสิบเอ็ด อุ้ย one two three โอ้ย ตัวจะปลิวลมแรง one two three ทีนี้จะเป็นไลกาจริงนะครับที่ เอฟ สี่ ซึ่งมันก็จะ over นะ one two three อ่ะ เอฟ สิบเอ็ด ครับ เอฟ สิบเอ็ด เหมือนแบบยิงปืนอ่ะ <laughs> อ่ะระยะกลางแล้วครับต่อไปเป็นระยะไกล ระยะไกลเอานี่ไปวางงูน <laughs> ไม่ใช่ ถ่ายตึกครับถ่ายตึกมาถ่ายตึกให้ดู อ่า <laughs> เดี๋ยวมีแบบแบบโฟกาวเลย เห็นนู่นไหมครับตึก ตรงนู้นนะครับ มี detail เยอะดี ตึกสีครีมครีมนั่นนะครับตึกสีครีมครีมนั่นครีมขาวครีมขาว ไกลดี ตั้ง ตั้งไม่ได้อีก ไม่ <laughs> เป็นไรแบบเหมือน monopod กลางๆเลยนะบิด infinity ไปเลย แน่นอน เจอกัน one two three ตึ๊บ อ่า ไปแล้ว ทีนี้ ไลกาจริงๆครับไลกาจริงๆอึ๊บ <laughs> เท่เหลือเกินทำไมมึง ต้องเอามาไว้อย่างนี้ บิด infinity ไป one two three เดี๋ยวเราไปล้างกันให้ดูสดๆนะครับ สแกนกันให้ดู แล้วกลับมาดูกันว่า ซูมกันให้ถึงขนเลยว่า อะไรคมกว่าอะไรนะครับ ตืดไกลไกล ครบ ครบแล้ว โอเค ไป อ่า เราได้ถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวไปล้างกันสดๆ สแกนกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันไปร้านที่ร้าน Husband and Wife Shop ของกูเองนี่แหละ อ่ะมาถึงแล้วครับ ร้าน Husband and Wife นะครับ ขายของนิดหนึ่ง <laughs> มีไอติมนะครับ มีกาแฟนะครับ <laughs> ล้างฟิล์มนะครับ มีทุกอย่างฟิล์ม เดี๋ยวพี่จะมาล้างเอง อ่า มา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 ดูกัน นี่ เดี๋ยวเทียบกันนะ เอาหนึ่งเมตรหนึ่งเมตร Yashica เอฟ สี่ นะครับ นี่ เอฟ สี่ เปิดดูเซ ไอ้ดูข้างนอกนี่สูสี สูสีอยู่ สูสี ดูไม่ออกต้องซูม ซูมไปสุดๆไปเลย นี่ โอ้โห ไลก้ากินครับ ไลก้ากิน แต่ว่าเรียกว่า เฉียดกันปลายจมูก ไม่ธรรมดา มันแค่ข้างๆมันเบลอออกมา ไลก้าก็ยังคือไลก้านะครับ นี่ถ้าคุณไปเจอรุ่นเลนส์รุ่นใหม่คุณก็แย่ แต่ก็เรียกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เรามาดู เอฟ สิบเอ็ด หน่อย เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด โอ้โห Yashica เขาแบบคมจริง ดูจากข้างนอกก็รู้แล้วว่าคมจริง แต่ระยะไม่เท่ากันนะ นี่เขาสี่สิบสองอ่ะ ก็จิ้มออกมาเลย เหมือนกันแน่นอน แต่ว่า โอ้โห ก็ดีขึ้น โอ้โห เรียกว่าเกือบเกือบเหมือนกันนะเกือบ คือ F แคบนี่เรียกว่าเกือบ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  ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา สักห้าเมตรมาดูหน่อยห้าเมตร ไลกามันไกล ตึ๊ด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 จิ้มลงมาดูซูม นี่สแกนนี่สแกนแบบ High Res หกพันคูณสี่พัน นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าสแกนธรรมดา หกพันคูณสี่พัน นะครับแล้วเราก็มาดูกันโอ้โห เฉียดเฉียดนะ <laughs> เฉียดเฉียดกันอีกแล้วนะ แม่เฮ้ยนี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เรียกว่ากินกันไม่ลงนะกินกันไม่ลง ดูสิบเอ็ด สิบเอ็ด โห มันเฉียดเฉียดมากเลยนะเนี่ยเขาแม่งไม่ธรรมดานะครับคุณมันแพ้กันที่ growth นิดเดียวอะความเบลอข้างนะ growth ข้างๆอะแค่นั้นเองอะ โหดมากนะครับโหดมาก ดู Infinity หน่อยซิเนี่ยมันก็พอกันมากเลยนะมันสูสีมากเลยนะแต่ก็อย่างบอกมันขอบมันมันเบลอกว่าหน่อยดูจากต้นไม้ก็จะเห็นขอบเขาจะเบลอกว่าหน่อย นะ ก็เรียกว่าโหดมากนะ คมมากสำหรับใครที่อยากได้คมๆก็ต้องนี่เลย อ่ะหลังจาก test นะครับไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลนะครับถึงแม้ว่า Leica จะต่อให้นะต่อให้ระยะด้วยนะแต่ พอซูมเข้าไปก็เรียกว่าโห Leica ก็ชนะอยู่ไม่เยอะนะดูก็เห็นอยู่แบบว่า Yashica เขาก็ growth ขึ้นมาหน่อยนึงเองอะ ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าใครชอบคมๆอ่ะก็เอาไปเลยนะตัวเนี้ย จริงๆเราเคยรีวิวไว้แล้วนะลองกลับไปดูคลิปนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ได้ใครอยากรู้ว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง G G S N อะไรเนี่ยในนั้นก็จะมีบอกนะครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ